เอาเลยเหรอ <laughs> โอเคครับก็ยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ estlenrai ครับอยู่ผมกันเช่นเคยกับ bestkeya นะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลย เริ่มฮัลโหล เอา กดอยู่แค่นี้ฮะ โอ้โหเป็นชื่อเกมว่า BADLAND นะครับ BADLAND นะซึ่งก็จะเป็นให้เนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ใครที่มีเพื่อนก็เล่นกับเพื่อนได้โอ้ โหโหดร้ายกันไปแล้ว นะเอาถ้าเราไม่ทำอะไรล่ะโอ้ยจอมันกินครับจอมันกินเพราะฉะนั้นต้องกดไปฮะกดไปจอมันกินนะโอ้โหว้าว ว้าวชิวๆอะไรนั่นแรกอ่ะเอ้ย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 อันนี้คืออะไรกดเอาไม่ค้างอยู่ตรงนี้ได้อีกโอ้โห ตีอะไรกันนะเหมือนตัวกลิ้งเลยเนาะ อู้ โอ้เอาถ้าเราโดนหินเป็นไรไหมเอ่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอ้โดนดูแล้ววับแวบโอ้โห โอ้โห ก็รูปแบบของเกมก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเกมง่ายๆครับเล่นง่ายๆไม่มีอะไรมากเลย โอเค ผมรู้สึกว่าเล่นได้4คนพร้อมกันเลยนะครับโอ้โหเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ multiplayer ที่สุดยอดมากเลยอันนี้อะไรวะเนี่ย ไข่โอ้ยเพิ่มขนาดตัวครับโอ้ใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเอ้ยถ้าเราใหญ่เกินไปแล้วโอ้ก็หนักหนักหนัก หนัก อันหนัก หนัก ดีนะเริ่มตรงนี้ อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะบอกว่าอย่าไปเยอะ ติดแล้วติดอีกแล้ว อ๋อโอ้ ผมบอกว่าอย่าไปเยอะไง หรือว่ามันห้ามมันเป็นฟิกอย่างนั้นอยู่แล้วอ๋อโอเค โดนหนีบอ่ะโดนหนีบอ่ะ เราต้องทำตัวให้เล็กลงครับเนี่ยโอเคครับสรุปมันต้องเก็บให้หมดนะ จากลักษณะ โอเค โอ้อะไรนะ โอ้ <laughs> อ่ะย้อนลงไป เอา มันมีแรงโน้มถ่วงด้วยครับโอ้โห โอ้โห หลักการฟิสิกส์เกมนี้ใช้ได้มากเลยฮะโอ้ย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  ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มมาอีกแล้วว้ายกินเยอะไปหน่อยอ้วนเลยตุ้มเตี้ยมเลยโอ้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 ยไม่นะอ้าวโอเคปัดไปปัดไปโอ้ โอ้ โชคดีนะมีระบบดูดด้วย โอ้ยนั่นไงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ยตรงนี้เยอะมากเลย เยอะเยอะเยอะเรายังไงวะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 โอ้ยได้อยู่ว้าถึงเครื่องดูดวับ ก็ไม่เท่าไหร่นะหรือเปล่ายังไม่ถึงเวลาเขายังไม่เอาจริงนะ โอ้เออ เออเออ ชึกชึกอ้าวเชิบเอาไปฮะไปฮะ อะไรวะน่ะ เอ้ยสองตัวแยกร่างแล้วยังไงต่อแยกร่างมาแล้วไงต่อ ไม่เข้าใจแยกร่างมา อ้าวโอ้โห แยกร่างมาเพื่อเอ้ยเกือบไปละ แยกร่างมาเพื่อไม่ดูดีขึ้นหรือว่าไงหรือว่าถ้า ตัวเดียวตัว เราต้องเล่นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเยอะขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆอ๋อเราต้องช่วยกัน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 อะไรวะน่ะ ไม่ดีแน่ไม่เข้าท่าเท่าไหร่เลย ว้าโอ้โห ไม่เข้าท่าเท่าไหร่อะไรเนี่ยน้ำ โอ้ยได้ โอ้ตัวใหญ่ขึ้นถุง ถุง ไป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  ไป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  ตกลงภาพมันตามใจใครวะเนี่ย เอามาเยอะเอามาเยอะเอามาเยอะ โอ้โอ้โอ้แตกไปมันยังเหลือผ่าน แวบว้าโอเค ช่วงขายของพรีเมียมในราคา990 99.99 นี่เป็น มันเป็น หน่วยเป็นบาทใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ไปจ้ะ ตุ้งตาโอ้ ว้าวอะไรวะอีกวะนั้น โอ้ยโอ้ย speed เร็วมากมีพัดลมด้วยพัดลม <laughs> พัดลมตัดได้ไหมอันนี้อะไร slow ช้าลง โอ้ เอาเก็บ มา เก็บมา เอาวะโอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ยเอามาทำไมล่ะนั่นน่ะ อ๋อพังได้พังได้ <laughs> อุ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วโอ้ยบุดบุดบุด ไปแล้วฉันไม่ไหวแล้วโอ้ยอ้ออ้ออ้อไม่ <laughs> รอดได้แล้ววิวเอ้ยเอ้ยอ้อ เป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับและอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งไว้จะไม่ได้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ